พิงบังเอิญเดินไปเจอร้านนี้มานะคะ เห็นคนเยอะมากไม่รู้ว่าเป็นร้านอะไรค่ะ เดี๋ยวจะเดินพาทุกคนเข้าไปดูกันนะ
อ่า
น่าจะอ่านว่าร้าน bringhome หรือเปล่าคะ ถ้าอ่านผิดยังไงขอโทษด้วยนะคะ คือของน่ารักเยอะมากทุกคนมันจะมีจุดจุดหนึ่งในร้านที่คนเยอะมากค่ะ
แต่
ก็คือจุดนี้ค่ะทุกคน นั่นก็คือจุดที่ทำพวงกุญแจ ดี ไอ วาย นะคะ เฮ้ย อันนี้คือแปลกดีเพิ่งเห็นครั้งแรกเลยหน้าตาอะไรที่เขาใช้นะคะ
หมายถึง
แปลกตาดีค่ะ เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกแล้วคือคนอ่ะเยอะสุดๆเลยแล้วนอกจากจะมีมุมที่ทำ
แล้ว
ดี ไอ วาย พวงกุญแจแล้วนะคะ ภายในร้านยังมีของน่ารักเต็มเลยทุกคน อันนี้ก็คือเป็นพวกแบบกล่องใส่ของกระจุกกระจิกกล่องแบบนี้ค่ะเขามีหลายขนาดมากเลย
กล่อง
มีขนาดที่สามารถเอาไว้ใส่รูปของศิลปินได้ด้วยนะคะอ๋อทุกคนเขาน่าจะเรียกว่า pocket แล้วก็จะมีพวกจีบิบที่เอาไว้แต่งพวกเคสมือถือแล้วก็รองเท้าด้วยค่ะ
และ
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นพวกเคสมือถือแล้วก็กิ๊บตอกนะอันนี้ไม่แปลกใจแล้วค่ะว่าทำไมถึงมีคนมุงในร้านนี้เยอะจังเลย
ตอน
ก็คือของมันน่ารักมาก อันนี้ก็คือจะเป็นพวกเสื้อผ้าแล้วก็หมวกนะส่วนโซนนี้นะคะก็จะเป็นพวกกิ๊บกระจกนะคะ
ส่วน
แล้วก็จะมีพวกพวงกุญแจน่ารักด้วยตอนแรกที่เดินเข้าร้านเพราะอยากรู้ว่าทำไมร้านนี้คนถึงมุงเยอะจังเลย
จาก
ตอนนี้โดนตกแล้วค่ะ
ส่วน
มุมนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องเขียนนะคะ มีสมุดโน้ตสติกเกอร์ลายน่ารักน่ารักเพียบเลยค่ะมุมนี้ก็จะเป็นที่รองเมาส์แล้วก็กระเป๋าใส่
ส่วน
iPad นะคะ ส่วนใครที่ไป ดี ไอ วาย เมื่อกี้มาค่ะ อยากได้ถาดของที่ร้านใช่ไหมที่ร้านมีขายนะร้านนี้ก็อยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์ชั้นห้านะคะ
พิกัด
พิงบังเอิญเดินไปเจอค่ะ ของน่ารักเพียบเลย